เดือนเพ็ญเด่นดวงนักร้องเพลงคนจนมีสิทธิ์ไหมคะ อัปเดตคิวงานยาวถึงสิ้นปี เรียกได้ว่าเป็นเพลงที่กลับมามีกระแสโด่งดังในโลกโซเชียลอีกครั้งสำหรับเพลงคนจนมีสิทธิ์ไหมคะ ซึ่งเป็นคลิปของคณะทิวลิปเอนเตอร์เทนเมนต์เมื่อ 30 ปีก่อน โดยนักร้องคือเดือนเพ็ญเด่นดวง ที่ปัจจุบันได้แขวนไมค์ไปแล้ว แต่หลังจากที่เพลงนี้กลับมามีกระแสอีกครั้งก็ทำให้เดือนเพ็ญเริ่มกลับมามีงานคอนเสิร์ตถ่ายรายการ และคอนเทนต์เข้ามาเรื่อยๆ ล่าสุดทางเพจเดือนเพ็ญเด่นดวง ได้ออกมาอัปเดตคิวงานด้วยว่า คิวงานคอนเสิร์ตคนจนมีสิทธิ์ไหมคะ 17 กันยายนถ่ายงานโฆษณาจังหวัดชลบุรี 18 กันยายนถ่ายงานโฆษณาจังหวัดชลบุรี 19 กันยายนถ่ายงานโฆษณาจังหวัดชลบุรี 20 กันยายนถ่ายงานโฆษณาจังหวัดชลบุรี 21 กันยายนถ่ายงานเวิร์กพอยต์ 22 กันยายน ตลาด 304 ปราจีนบุรี 23 กันยายน ถ่ายรายการกทม 30 กันยายน ฟันเฮาส์สารคาม 11 ตุลาคม ตะวันนานนครพนม 27 ตุลาคม โรงเตี๊ยมยโสธร 28 ตุลาคม นครสวรรค์ 4 พฤศจิกายน อุทัยธานี 31 ธันวาคม ตะวันนานนครพนม ติดต่อคิวการแสดงโทรหรือว่าไลน์ 0885522435 ตะติดต่องานรีวิวโฆษณาโทร 0957045187 ปิน